สวัสดีค่ะพี่น้อง ฤกษ์งามยามดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายธรก็สิมาเกาะข้าวไก่น้อย ที่มันถอกก่อนนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ คือมันออกก่อน ไฮ่ใดมันถอกก่อนจั่งซี้นกค่ะพี่น้อง <laughs> นกกินของยายธรว่าซั่นค่ะพี่น้อง พองพองด่างๆ เดิงๆ นกกินนะ ซึ่งข้าวยายธรตกกล้าสองเทื่อค่ะพี่น้อง ตกกล้าสองเทื่อ ซุมตกก่อนมันก็แก่ก่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้เอาให้เบิ่งตอนเขาออกใหม่ๆ เริ่มก้มนะคะพี่น้อง ได้ถ่ายลงให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ออนซอนนี่ก็สิมีตายภายแน่ค่ะ บ่หลาย ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของข้าวเนาะค่ะเนาะนี่ ตอนมันก้มใหม่ๆ ยายธรก็แยงเช้าแยงแลงล่ะค่ะ นี่ข้าวเหนียวไก่น้อย พันธุ์สีทองเด้อค่ะเด้อ เม็ดน้อยๆ จั่งซี้เลย งามคักค่ะ งามคัก กะถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะ เห็นบ่ นี่ ฮวงไต่ฮวงสูงกันเนาะค่ะเนาะ เป็นข้าวโชว์รวงเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่ สังเกตว่ามันสิฮวงขึ้นมาซบลบเลย ใบวีมันอยู่ล่างเบิดพี่น้อง มันมักย่องตัวเขานี่ โซ่รวงขึ้นมา เห็นว่าสันนกเห็นมันก็บินแซวลงหั่นตั๊ว มันเห็นฮวงข้าวเนาะค่ะเนาะ ซึ่งมันเป็นข้าวดอ ข้าวอายุสั้น เฮ็ดได้ทั้งนาปีนาปังเด้อค่ะเด้อ แล้วก็เฮาต้องจับเวลาให้ดีค่ะพี่น้อง ถ้ามันถอกก่อนหมู่แน่นอนค่ะพี่น้อง นกกินแน่ค่ะพี่น้อง เฮาต้องอ่านว่าข้าวบ้านเฮาน่ะปลูก มันถอกเดือนใด เฮาต้องจับข้าวตัวนี้ใส่เด้อ ตัวนี้มันเป็นข้าว 120 มื้อเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นข้าวดอเด้เนี่ย จับใส่ คันเฮาให้มันถอกก่อนหมู่จั่งสิบ่เหลือล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ้านยายธรเนี่ยก็คือนกหลายแฮงค่ะ นกหลายแฮง หมู่ร้อย หมู่พันพุ้นละ อยากว่าจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ ออนซอนแล้วก็ถ่ายเก็บภาพมาให้เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่มันแตกกอดี ทนโรคทานโรคอีหยังดีเบิดค่ะ เริ่มก้มเริ่มมาแล้วก็หางใสแล้วก็แก่แล้วค่ะ เห็นบ่ เขาจะเป็นเม็ดสีทองแบบนี้เลย เห็นบ่ค่ะ นี่เม็ดสีทองแบบนี้เลยล่ะค่ะ เกี่ยวแล้วค่ะ ยายธรนะคะพี่น้อง ก็มาเกี่ยว ซึ่งมันมีไฮ่แก่ไฮ่บ่แก่เนาะค่ะเนาะ เฮาก็หย่อนเกี่ยว ซึ่งไฮ่นี่สังเกตว่าสิมีรวงที่แบบนกกินหลายค่ะพี่น้อง นกกินหลายนี่ก็เลยหย่อนออกเกี่ยวออกมานะพี่น้อง นี่ เกี่ยวนี่จากมันแก่เนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ สังเกตว่าทางหลังทางพู้นมันยังบ่ทันแก่คักค่ะพี่น้อง ยายธรก็หย่อนหย่อนไป แล้วก็เอามาฟาด ฟาดมือล่ะค่ะ ก็สิทยอยส่งให้ลูกค้าที่จองเข้ามาเนาะค่ะเนาะ ข้าวเหนียวไก่น้อย สปป.ลาวค่ะ ปีนี้ก็ราคายังสูงคือเก่าเด้อค่ะเด้อ ข้าวเหนียวไก่น้อยพันธุ์สีทองนี่ก็กิโลกรัมละ 300 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางค่ะพี่น้อง ซึ่งที่ปีที่แล้วที่ทุกคนที่ได้ไปกับไร่ธนาธรบ่แม่นราคานี้ค่ะพี่น้อง <laughs> สำหรับผู้ใดที่คิดว่ามันแพงหรือว่าเอาไปลงนาปังพี่น้องก็บ่ต้องเอาหลายค่ะพี่น้อง เอาไปเทื่อละโลจั่งซี้ ไปขยายพันธุ์ลงนาปีจั่งซี้เอาได้ เพราะว่ายายธรได้มาทีแรกๆ ก็คือมันแพงหลายอีหลี ยายธรก็เอาทีละน้อยมาลง แล้วก็ค่อยๆ ขยายเอาค่ะพี่น้อง ค่อยขยาย ยายธรรับประกันว่ามันถืกกับขี้ดินทุกภาคพื้นที่ในประเทศไทยเฮาเลยพี่น้อง ยายธรก็จะเกี่ยวนะคะเนาะ
ได้บักต้นนั้นไหม
ทยอยส่ง กะทยอยส่งให้ลูกค้าที่จองเข้ามาก่อนเด้อค่ะเด้อ สำหรับผู้ใดจองยายธรไว้ก็ใจเย็นๆ ถ่ายายธรแล้วโทรกลับเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งค่ะพี่น้อง เกี่ยวยังบ่แล้วดอกค่ะ เอามาหย่อนๆ ให้เบิ่ง พร้อมกับตะเว็นตกดินค่ะ ขอบคุณหลายๆ หวัดดีจ้า มื้อนี้